เจอกัน part 3นะครับ
อุ้ย
part 3ของเรานี่ก็
เอาเหรอ อ๋อ part แรกกำลังเดินทางใช่ไหม อ๋อ part แรกกำลังเดินทาง
part แรกก็แข่ง part แรกก็แข่งกันไอ้นี่ไง แข่งกันสองรอบไอ้นั่นอะ
เอาผมมาอุ้ยลงผมแรงเกินนะผม
รถผม
รถผมแรง ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายดีกว่าขวาแล้ว
เอาก็มันทางมันมีแค่ทางตรงจะขวาซ้ายซ้าย
ไปคุณขับเร็วดิ เฮ้ยเกือบชน
โอ้ยคุณไปไกลแล้วอ่ะ
ผมขับรถแรงเกินไง ผมดูแบบนี้ก็ถึงอีเวนต์นะเอ้ยคุณใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงอีเวนต์แล้ว
ไอ้เดี๋ยวผมว่าเราขี่วนกล้องนะ
ใกล้ถึงอีเวนต์แล้วใจเย็นคุณ
จะจอดอยู่เฉยๆทำไม อุ้ย
คุณชนเนี่ยผมรถแรงกว่า
จะเลี้ยวไม่บอก
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เคยจะขี่วน
ทำไมต้องวนเยอะแยะมันหัวเลยวะ จะถึงแล้วจะถึงอีเวนต์แล้วคุณ
นี่ไง
อีกนิดนึงไม่ใช่อันนี้อีกอีเวนต์หนึ่ง อุ้ยชน
เอ้าคุณหาอีเวนต์เจอได้ไง
ถึงแล้ว
แผนที่อันนิดเดียวเอง
ผมก็กดตัวเอถึงแล้ว
มาใครถึงก่อน
เบรกเบรกเบรก ถึงแล
คุณเบรกไม่ค่อยดี้
ว
ผมจะถึง
ถึงแล้วมาเป็นตัว part 3ถึงแล้วเว้ยมันจะถึงไม่โคตรนาน
แข่งส่วนตัว
ทวนกลุ่ม
พอส มา
โอเคเข้าล็อบบี้
อนงอยู่ไหนอ๋อนี่ไง
จุดตรงไหนอีกไกลฝั่งออฟกว่าจะไปถึงพวกเราเดินทางไม่ warp ด้วย ออฟต้องรอวันหลังออฟชอบออฟไลน์เป็นไรไม่รู้รอ
ไม่รู้
ออกทำไม
คุณอะไรออก
คุณอะออกมัน bug ใช่ไหม
อ๋อมันบัก
อัดอยู่ใช่ไหมมา
อ๋อ
คุณถามมา เฮ้ยเร่งรอเลยไงเร่งสตาร์ทรอ ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายเลย
จะขวาแล้ว
เหมือนกันว่ะ
เอาละครับตอนนี้คุณ WPG นำผมไปแล้วครับ
ใช่ใช่
นั่นแหละเขาขี่รถวนไปวนมา
อุ้ยไม่ขาดอุ้ย โอ้ยโอ้
โอ้โห
ชนเยอะเลย ชน
ไอ้ผมว่าเกมนี้มันเอามาจากทุกเกมว่ะ จากแผนที่ผมเคยเล่นมาทุกเกม
อุ้ยชน โอ้ย อุ้ยชนหมดเลย
เอ้าคุณจะชนทำไมไปไม่ได้เลยเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห ABC
อะไรผม มี สนามที่ปลูกแป๊บ สนาม
ไอ้พวก
นำเลยนะ
น โอ้รถคุณเดียวแรงกว่าขี้โกงครับ
ผมว่าคุณไม่ติดเครื่องเองอ่ะ
ก็ผมติดซื้อเราไม่ได้ครับ
มันไม่พอ ดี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 
พอนะ
ดีดีหน่อย พอก็ซื้อดิ
ซื้อกดซื้อแล้วมันไม่กดซื้อตรงไหนไม่รู้
ก็สำเร็จไง เฮ้ยสนามกอล์ฟเลย
โอ้ยผมนี่ติดเทอร์โบเลย
ติดล้อนำผมได้ติดระบบ
โอ้ทำไมแมปนี้มันจะช่างมึนๆไงไม่รู้อะ
มึงยิงกันไปมั่วซั่วเลยผมเนี่ย เฮ้ยดิฟดิฟดิฟโอ้โหดิฟอย่างเท่
ทางไหน
เฮ้ยมันจะนำเลย
<laughs> นำแล้วนะ
ตามเหรอ นำใช่ไหม
ยายชอบนำมาแล้วครับ
ดูข้างหลังนี่ ดูข้างหลัง ติดเทอร์โบเลยนะ
ไหน ข้างหลังไม่เห็นมีใครเลย
มีเหรอ มาแล้วติดเทอร์โบมาอย่างไกล
โอ้ย
มูด
<laughs> เอาเฮ้ยมันไม่ใช่ทางนะไอเดียวมันไม่ใช่ทาง
เฮ้ยโดนหลอกอีกแล้วเฮ้ยจะถึงเส้นชัยแล้ว
ผมถึงแล้วนะ
ไหนวะ ติดเทอร์โบ ติดเทอร์โบมา
ผมเข้าแล้วนะ
ไปติดตั้ง
เอ้เฮ้เฮ้เฮ้
เกือบนิดหนึ่ง
โอ้เป็นไง
โอ้ไม่เทอร์โบปี
โอ้โห
เสียเทอร์โบเพียงเยอะเลย
ต่อไป
ต่อไป ปาดมาเมื่อกี้ สดด้วย